กราฟเทรนทั่วไปนะครับ จะมีแกนที่เป็นเวลา แล้วก็มีการเลื่อนไปทางซ้าย เพื่อบอกให้รู้ว่าในอดีตที่ผ่านมา ค่าของข้อมูลเป็นอย่างไร เป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ คือสลับระหว่างแกนเวลากับค่าข้อมูล สังเกตว่าเวลาเราเอาสัญญาณหลายๆสัญญาณมาพลอตรวมกันนะครับ เขาจะแยกเป็นซีรีส์ ในแต่ละซีรีส์ก็จะมีเวลาแล้วก็ค่าข้อมูลของสัญญาณนั้นๆนะครับ รวมอยู่ในแกนเวลาเดียวกัน แล้วก็แกน y เดียวกัน ซึ่งเวอร์ชันของ GENESIS หกสิบสี่ นี้จะเป็น สิบจุดเก้าเจ็ดจุดสอง ซี เอฟ อาร์ หนึ่ง ทีนี้ลองดูกราฟแบบนี้ครับ จะเห็นว่าแกน x เนี่ยจะไม่ใช่เวลาละนะครับ จะเป็นสัญญาณที่เราเอาเข้าไปพลอต ส่วนแกน y ก็ยังเป็นค่าของสัญญาณนั้นๆ และไม่มีการเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ นั่นคืออันนี้เป็น real time เท่านั้นนะครับ กราฟแบบนี้เราเรียกว่ากราฟ Histogram จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบสัญญาณ real time โดยที่แกน x เป็นชื่อของสัญญาณนั่นเอง จะแตกต่างจากกราฟเมื่อกี้ กราฟนี้นะครับ ซึ่งแกน x เนี่ยเป็นเวลา ส่วนสัญญาณก็ plot ซีรีส์ใครซีรีส์มัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกราฟเดียวกันก็ตามนะครับ แต่ histogram เนี่ย histogram เนี่ยนะครับ จะเป็นการที่เอาแกน x เนี่ยมาเป็นชื่อของสัญญาณ แล้วก็ plot real time ให้เห็นเลย ไม่มีอดีตให้เห็นนะครับ มีแต่ปัจจุบันเท่านั้น กราฟแบบนี้นะครับ จะมีในเวอร์ชันใหม่ คือเวอร์ชัน สิบจุดเก้าเจ็ดจุดสอง ซี เอฟ อาร์ สอง ซี เอฟ อาร์ หนึ่ง เนี่ยยังไม่มีนะครับ มีใน ซี เอฟ อาร์ สอง เราต้องติดตั้ง Critical Fix Rollup สอง หรืออัปเดตตัวที่ สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้ในเว็บไซต์ของ EDA อยู่แล้วนะครับ ว่าการที่จะดาวน์โหลด ซี เอฟ อาร์ สอง นะให้ดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ ลองเข้าไปดู วิธีการที่จะทำ Histogram แบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ โดยที่เราจะต้อง add สัญญาณเข้ามาตามปกตินะครับ เช่นผม delete แล้วก็ add control เข้ามาใหม่ Trend Work Viewer จากนั้นก็ลากสัญญาณเข้ามาครับ ลากสัญญาณทั้ง สี่ ตัวเนี่ยเข้ามานะครับ เดี๋ยวเลือกสัญญาณก่อน โอเค จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เนื่องจากว่าของเดิมมันมีสัญญาณก่อนหน้านี้อยู่ผม delete ทิ้งไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาที่ plot ให้เลือกเป็น histogram อันสุดท้ายนะครับเป็น histogram จากนั้นก็กลับมาที่ chart ไปที่แกน y แล้วก็เลือก share value axis config เข้าไป เลือกว่าเราจะให้ auto scale หรือเปล่า auto scale มีทั้ง minimum และ maximum อันนี้ผมปล่อยเป็น auto scale ทั้งสองด้านคือ minimum และ maximum นะครับของแกน y นะครับ แล้วก็เผื่อ margin ไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ auto scale margin ไม่งั้นมันจะติดขอบบนและขอบล่าง แค่นี้แหละครับ ก็จะได้กราฟ histogram แบบนี้ ทีนี้ชื่อของสัญญาณมันจะเป็นชื่อของสัญญาณโดย default ที่เราได้จาก OPC มาก็คือ description นั่นเองที่อยู่ใน OPC server อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาจาก Kepware Simulator นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการแก้ไขชื่อที่มันปรากฏอยู่ในแกน x นั่นนะครับ ให้ใส่ description เข้าไปนะครับ เช่น อันนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่ง อันนี้ก็เป็น อาร์ สอง ทีนี้ close นะครับ แล้วลองดูเห็นไหมครับ ตัวที่เราเปลี่ยนก็จะเป็นชื่อ อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ในแกน x สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ